สวัสดีค่ะ จะมาสอนทำวอลเปเปอร์นะคะ แบบเคลื่อนไหวนะคะ ในแอป TikTok นะคะ วันนี้นะคะกดเข้าไปในแอป TikTok เลย แล้วก็เลือกวิดีโอที่ตัวเองต้องการที่จะขึ้นไปหน้าจอนะคะ เอาจะเลือกอันนี้แล้วกัน ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน กดไปที่3จุดตรงนี้เลย พอกดไปที่3จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่อื่นๆ พอเข้าไปที่อื่นๆ แล้วก็จะโหลดแอปนี้มาด้วยนะ กดเข้าที่แอปนี้เลย รอสักพักหนึ่ง ก็จะขึ้นว่าตั้งค่าวิดีโอเรียกเข้ากับตั้งค่าหน้าจอนะคะ กดไปที่ตั้งค่าหน้าจอ ถ้าต้องการแบบมีเสียงนะคะ ให้กดคำว่าตั้งค่าทันที ถ้าไม่ต้องการแบบมีเสียงก็ไม่ปฏิเสธเลยว่าไม่ขอบคุณนะคะ ตอนนี้อย่างจะต้องการมีให้มีเสียงนะ เราต้องเขียนว่าตั้งค่าทันทีนะ แล้วก็ตัวอย่างนะคะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดคำว่าใช้ เรียบร้อยค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ